ยังอยู่กันที่เรื่องของตัวลวดลายผ้านะครับแต่ว่าเป็นการที่ใส่ผ้าที่สวยงามแล้วก็ได้บุญด้วย
ค่ะ
ในกิจกรรมสวมผ้าไทยใส่บาตรพระครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับจัดกิจกรรมสวมผ้าไทยใส่บาตรพระจังหวัดอุดรธานีสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจัดกิจกรรมสวมผ้าไทยใส่บาตรพระสืบสานต่อยอดเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผ้าทอมือไทยด้วยการแต่งกายด้วยผ้าทอไทยนะครับหรือว่าผ้าพื้นเมืองร่วมกิจกรรมทางศาสนาสร้างซอฟต์พาวเวอร์สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ชุมชนครับ ที่บริเวณอาคารแสดงนิทรรศการพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานกิจกรรมสวมผ้าไทยใส่บาตรพระจังหวัดอุดรธานีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีข้าราชการประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระภิกษุวัดสุนทรประดิษฐ์ครับ
ค่ะโครงการสวมผ้าไทยใส่บาตรพระนะคะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดอุดรธานีจัดขึ้นเพื่อถวายพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาขอให้ทรงหายจากอาการประชวรอีกทั้งเป็นการสืบสานรักษาต่อยอดอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นอันดีงามด้วยกิจกรรมสวมใส่ผ้าไทยใส่บาตรพระและส่งเสริมการปลูกจิตสำนึกให้ข้าราชการเอกชนประชาชนได้เห็นความสำคัญค่ะในคุณค่าของวัฒนธรรมไทยและการอนุรักษ์เอกลักษณ์ของชาติด้วยการแต่งกายด้วยผ้าทอไทยนะคะหรือว่าผ้าพื้นเมืองค่ะเพื่อร่วมกิจกรรมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยค่ะตลอดจนเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะให้ดำรงมั่นคงสืบไปอีกด้วยค่ะ ค่ะก็เป็นในเรื่องของผ้าไทยนะคะพี่อุ้ยไม่ว่าจะเป็นผ้าย้อมครามของสกลนครผ้าไหมหรือว่าผ้าฝ้ายก็สามารถสวมใส่กันได้ค่ะ